รวม เจ็ด ดราม่าพิมรี่พายกับการทำธุรกิจที่ทำให้เกิดกระแสดราม่าสนั่น เรียกได้ว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์และเป็นหนึ่งในคนดังของวงการบันเทิงไทยที่ก็มีชื่อเสียงอยู่ไม่น้อย แต่พิมรี่พายก็มีดราม่าถาโถมเข้ามาไม่หยุด จะมีประเด็นอะไรกันบ้างไปชมกันเลยจ้า หนึ่ง น้ำปลาร้า ประเด็นร้อนแรงล่าสุดที่ขึ้นเทรนด์ในตอนนี้ จากกรณีที่ได้มีคุณกบออกมาเปิดเผยกับทางเพจดังว่าตนได้ถูกพิมรี่พายสั่งผลิตน้ำปลาร้าจำนวนหนึ่งล้านขวด เนื่องจากต้องกู้เงินเพื่อมาทำโรงงาน ทั้งค่าผงชูรส ค่าขวด ค่าน้ำตาล ค่าเครื่องจักร รวมไปถึงหนี้นอกระบบ และยังเป็นผู้ค้ำประกันรถบรรทุกน้ำปลาร้าอีกด้วย เคยทวงหนี้แล้วแต่กลับถูกพิมรี่พายด่ากลับมา แม้ล่าสุดพิมรี่พายจะออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นประเด็นดราม่าทัวร์ลงกันอยู่ไม่น้อย สอง พริกทอด เป็นเหตุให้ต้องออกมายกเลิกการผลิตที่มีปัญหาในทันที เมื่อได้มีหนุ่มโพสต์สินค้าจากกล่องตักใจดีหรือตักหนึ่ง ซึ่งเป็นกล่องสุ่มราคา ห้าร้อย บาท ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง แต่เมื่อได้ของมาแล้ว หนึ่งในนั้นมีพริกทอดยี่ห้อพิมรี่พายอยู่ด้วย แต่วันที่ผลิตนั้นคือวันที่ ห้า เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสาม ทำเอาผู้คนสงสัยกันเลยว่าผลิตจากอนาคตหรือไม่ เพราะสินค้าที่ได้รับนั้นได้รับในปี สองพันยี่สิบสอง อยู่เลย จนพิมรี่พายต้องออกมาขอรับผิดชอบ ยกเลิกการขาย พร้อมขอบคุณที่ติชมและจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆสาม เหมาบัตรแดงเดือด ถือได้ว่าเป็นดราม่าใหญ่โตไม่น้อย เมื่อครั้งหนึ่งพิมรี่พายได้ออกมาไลฟ์สด ว่ามีบัตรแดงเดือดระหว่างแมนยูและลิเวอร์พูลจำนวนเยอะมาก และยังมีสิทธิพิเศษสุ่มรับประทานอาหารกับนักเตะและศิลปินชื่อดังอย่างแจ็คสันหวังอีกด้วย ทำให้โซเชียลสงสัยว่าเธอเอาบัตรมาจากไหนเยอะแยะ จนต่อมาทางผู้บริหารเฟสแอร์เฟสติวัลจำกัด ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเป็นบัตรโควต้าสำหรับแฟนต่างชาติที่เหลือ และขายส่งต่อให้พิมรี่พาย แต่พิมรี่พายนำไปจัดกิจกรรมของเขาเองสี่ ตักใจดี จากไลฟ์สดที่ได้มีการตักกล่องสุ่มตักใจดี สุ่มตักกล่องละ ห้าร้อย บาท ที่มีรางวัลใหญ่อย่าง ไอโฟน และทองคำอยู่ในบ่อโฟมด้วย งานนี้โซเชียลก็ได้เห็นความผิดปกติของทีมงาน ที่ได้มีการใช้มือเกี่ยเอา ไอโฟน และทองคำออกจากภาชนะตัก ต่อมาพิมรี่พายก็ออกมายอมรับว่าทีมงานได้ทำจริง เพราะอยากให้เกียรติการกลัวของรางวัลใหญ่จะไม่ทั่วถึง ห้า ส้มตลาดนัด เป็นประเด็นเดือดไม่น้อยเมื่อพิมรี่พายได้ไลฟ์สดขายส้มนิวซีแลนด์ที่นำเข้าจากไต้หวัน แต่ก็มีลูกค้ารายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ามีส้มสามกิโลร้อยหรือไม่ ทางพิมรี่พายก็ขึ้นทันทีว่าตรงนี้ไม่มีส้มสามกิโลร้อย ถ้าอยากซื้อให้แนะนำไปตลาดแถวบ้าน แล้วรับความเสี่ยงว่าคุณภาพเป็นอย่างไร ซื้อส้มตลาดนัดก็ต้องอยู่อัตภาพตามหน้าตา อย่าพยายามตะเกียกตะกาย หน้าตาชาติกำเนิดเป็นอย่างไรก็อยู่ไปแบบนั้น แล้วยังมีถ้อยคำอื่นๆอีกมากมายที่โต้กับคอมเมนต์ดังกล่าว ทำเอาเป็นดราม่าอยู่ไม่น้อยว่าบูลลี่จนเดือดกันเลยทีเดียว หก ไอตาแป้งพับ เป็นการปะทะกันผ่านโซเชียลเมื่อไอตาบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดัง ซื้อแป้งพับของพิมรี่พาย แล้วได้รีวิวลงช่อง YouTube ของตน เป็นการรีวิวตามความเป็นจริง แต่ก็โดนทางพิมรี่พายโต้กลับค่อนข้างรุนแรง ว่าไอตายไม่ฉลาดแทนที่จะใช้แปรงแทนพับ ลูกตนหกขวบยังทำเป็น เห็นเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์สิบปีมาแล้วไม่ดังสักที จนไอตาต้องออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ็ด บราวนี่ขึ้นรา ครั้งหนึ่งพิมรี่พายเคยได้ไลฟ์สดขายบราวนี่ แต่เมื่อลูกค้าได้รับสินค้าแล้วต้องออกมารีวิวตำหนิทันที ว่าบราวนี่ที่ได้มานั้นมีราขึ้น เป็นขนมสุดท้ายที่ท้องเสียหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ต่อมาทางพิมรี่พายก็ได้ออกมาขอโทษ พร้อมชดใช้ค่ารักษาพยาบาล และได้แจ้งลูกค้าอื่นๆ หากเจอลักษณะแบบนี้ให้ติดต่อขอคืนเงินในทันที